รอดไหมวะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรียกฐานเรียกฐานไม่ได้ไม่ได้ฐานได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฐานได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับครับผมผมต้องการจุดไฮเปอร์จำระบบนำร่องของยานผมเสียหายเออ่คุณคุณดูแมบจากมือถือก่อนได้ไหมผมยุ่งอยู่ โยจะให้ผมขับยานไปด้วยถือมือถือไปด้วยอันตรายใครเขาทำกันแล้วโอ้ยางั้นเดี๋ยวคุณดูใต้บ่อนะจะเจอ,อกล่องสีแดงในนั้นน่ะจะมีไอเทมที่ช่วยคุณได้นะอกอเด็กเลยวะอะลองดูนะ แค่คุณอเอไอเทมเนี่ยไปจุกก,กระจกยานแล้วก็แปะมือถือไปเลยนะทีเนี้ยคุณจะดูแมปแนวตั้งแนวนอนแนวไหนหมุนได้หมดสบายอ่ะผมแชร์โลให้แล้วลขับดีๆนะจัดไปโคตรเจ๋งอ่ะติดแน่นติดหนึบดิบยานแค่ไหนก็ไม่ล่วง่ไงบอกแล้วของเขาดีแน่นตึบเลยล่ะ สเทไ,ไร้กังวลทุกการขับขี่ด้วยที่จับมือถือบิสเท h อย่าลืมลงทะเบียนเพื่อรับประกัน2ปีเต็มและรับสิทธิประโยชน์อีกมากมาย